ไหน อัปเดตหน่อยสิ Family Mart ช่วงนี้มี item อะไรน่าลองบ้างอ่ะ อีฉันขอนำเสนอสิ่งนี้ค่ะ น้ำปั่น แต่ไหนๆก็มาแล้ว พาดูให้ทั่วร้านเลยละกันว่า Family Mart ที่ญี่ปุ่นมีขายอะไรบ้าง ของกินของใช้แน่นอนต้องมี สารพัดบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป มีไปยันวัตถุดิบที่ใช้ประกอบอาหาร หรือถ้าไม่มีเวลาประเภทฉีกแล้วกินเลยก็มี พวกข้าวปั้นข้าวกล่อง แล้วสมัยนี้จะซื้อโอนิงิริกินก้อนหนึ่งไม่มีแล้วนะคะ 110 เยน เดี๋ยวนี้ 168 เยนก็ประมาณ 40 บาท เฮ้ย แซนด์วิชปาไป 368 เยนแล้วเหรอ อีกนิดก็100แล้ว ปีกไก่ไดเอทใดๆ 228 เยน ก็ตกเกือบ 50 บาท ขนมหวานคือมีหลากหลายมากและการันตีความอร่อย หยิบชิ้นไหนก็ฟินหมด และมุมที่ฉันชอบมาก ชอบกินอะไรแบบเนี้ย ปลาหมึกแห้ง ปลาหมึกหย่อง ปลาหมึกเส้นใดๆ ถึงแม้จะกินเหล้าไม่ได้ แต่แบบนี้ชอบ ใกล้ๆกันนั้นแน่นอนว่ามุมขี้เมาก็ต้องมา ไม่ว่าจะเป็นไวน์เหล้าขาวโซจู เป็นวิสกี้ก็คือมีหมด แต่ถ้ายังไม่ถูกใจดิฉันคอเบียร์นู่นเลยค่ะ เชิญไปตู้เย็นแผงหลังนู่นเลยค่ะ 4-5 ตู้นั่นน่ะ เบียร์ล้วนๆ มุมไอติมก็คือเลิศมีหลากหลายประเภทไม่แพ้ซูเปอร์มาร์เก็ตค่ะ ไอติมญี่ปุ่นอะไรก็อร่อย สารตั้งต้มไอ้นมเขาอะมันอร่อยไง แล้วในร้านสะดวกซื้อก็จะมีที่นั่งไว้ให้เราเลย แต่ก็ไม่ใช่ว่าให้ไปนั่งแช่ที่ร้านเขาได้ทั้งวันนะจ๊ะ เอาพอทานข้าวเสร็จคนปกติก็ 20 นาทีปะ นอกจากนั้นก็มีเครื่องถ่ายเอกสาร มี ATM แล้วก็มีห้องน้ำ มุมฉุกละหุกขายของแบบเวลาไม่ทันตั้งตัว เสื้อในกางเกงในผ้าเช็ดตัวเซ็ตอาบน้ำ ทีแรกก็กะว่าจะไม่กินอะไรหรอกยัง IF ไม่เสร็จ แต่พอเดินไปเจออ่ะ มันต้องกินปะล่ะ คือน้ำปั่นมันก็ดีงามมากอะเธอ แล้วนี่มา collab กับ Godiva มันต้องฟินต้องซื้อแล้ว ไปค่ะ จ่ายตังค์ เวลาเปิดฝาออกมาหน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เหมือนน้ำแข็งก้อนใหญ่ๆก้อนหนึ่ง แล้วก่อนที่เราจะเอาเข้าเครื่องทำกาแฟ ให้เราบีบจากน้ำแข็งก้อนใหญ่ๆอ่ะจนมันกลายเป็นน้ำแข็งก้อนเล็กๆก่อน แล้วเราค่อยกดปุ่มเพื่อใส่นมร้อน ถ้าขี้เกียจจะไม่บีก็ได้ มันก็ไม่ผิด แต่ว่า Frappe เนี้ยมันก็จะแบบละลายช้านิดนึง
うん、なんかうまい。
Yes よ。 Good。
うん。めっちゃいいよな。超チョコレートやん。ゆやゆや。なんで見ない。
やばい。
いいよね。うん、入ってる。すごい。
苦い。
苦い。
และแก้วนี้ห้ามพลาดแก้วทางขวามือค่ะรส Soda อันนี้อร่อยมากอ่ะ ต้องกินนะ ขายที่ Family Mart เป็นแบบทำเองอ่ะ หยิบแก้วไปแล้วก็เอาไปทำตรงเครื่องกาแฟอ่ะ
混ぜる終わり。
เออ อร่อยมาก มันแบบปอแปะปอแปะในปากด้วย ต้องกิน ห้ามพลาด เสียดายนี่เพิ่งมารู้ว่าตอนก่อนกลับไทย